ดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมตู้ฟักรุ่น สี่ร้อยสี่สิบ ฟอง ฟักไข่ไก่นะคะ ฟักไข่เป็ด ไข่ห่าน ไข่นกกระทาก็ได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้ารับเป็นฟักไข่รวมนะคะ เป็ดห่าน ไก่ นกกระทา จบในตู้เดียวนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องควบคุม เอ็กซ์ เอ็ม สิบแปด ดี มาชม ค่าต่างๆเนี่ยช่างจะเซตค่าให้พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นค่าที่ช่างตั้งนะคะ ตัวนี้เป็น ค่าที่ อยู่ภายในตู้จริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นพัดลม ตัวนี้ห้ามปิดนะคะ ตัวนี้เป็นไฟแสงสว่าง ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราปิดได้นะคะ นี่เป็นชุดทำความชื้นนะคะ นี่เป็นพัดลมระบายอากาศ ตัวพัดลมระบายอากาศเนี่ย ถ้าความร้อนขึ้นไปถึง สามสิบแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย เขาจะทำงานอัตโนมัติ ระบายอัตโนมัตินะคะ พ่นหมอกจะต้องเสียบกับปลั๊กตัวเมียข้างตู้ตรงนี้เท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นอัตโนมัติ ด้านหน้า จะเป็น กระจกมองเห็นชัดเจนนะคะ เวลาเราจะพลิกถาดเนี่ย ตรงนี้จะพลิกทุกหนึ่งชั่วโมง นะคะ ถ้าเราจะให้เขากลับขึ้นมาเนี่ย เวลาใส่ไข่ส่องเชื้อนะคะ จะง่ายให้เรากดลูกศรขึ้นนะคะ ลูกศรขึ้นปุ่มนี้นะคะ กดกดค้างไว้ กดค้าง อ่า เดี๋ยวเขาก็จะโซ่จะดึงนะคะ แต่ถ้าเรากดค้างไว้ประมาณห้าวิเนี่ย มันไม่ทำงานเนี่ย เราปล่อยมือ นะคะ แล้วเราก็กดใหม่ที่ปุ่มเดิม จะเห็นว่าถาดจะค่อยๆขยับแล้วนะคะ พอได้ตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ย แล้วเราก็ปล่อยมือ จากนั้นเดี๋ยวเครื่องเขาจะดึงเอง นะคะ โถพ่นเนี่ย ตัวเนี้ย จะมีวิธีการสาธิตในการใส่น้ำให้นะคะ การรับประกัน รับประกันหนึ่งปี อะไรหกเดือนนะคะ รับประกันตั้งแต่ การขนส่งที่ไม่ได้รับประกันคือชุดพ่นหมอกนะคะ ดูด้านใน เอ่อตรงนี้ไม่ได้ใส่ไปให้นะคะ จะมีอุปกรณ์อยู่ในตู้ อันนี้กันมันแตกเวลาการขนย้ายนะคะ มีเป็นคู่มือให้ไฟฉายส่องเชื้อนะคะ แล้วตัวนี้เป็นมือจับที่จะใส่ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นถาดเกิดนะคะ ถาดเนี่ยแข็งแรงนะคะ แข็งแรงทนทานเป็นเหล็กนะคะ ตัวมอเตอร์ของเราก็เป็นมอเตอร์ตัวใหญ่ limit ตัวใหญ่นะคะ เป็นพัดลมตัวใหญ่ ให้ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ ภายในเนี่ยกุ พี อี นะคะ ฉนวน กันความร้อนนะคะ ด้านนอกเนี่ย จะหุ้มด้วยแผ่นเมทัลชีทนะคะ สวยงามแข็งแรงทนทานนะคะ สนใจสั่งเข้ามาได้นะคะ ติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง แปด สี่ สี่ สอง แปด นะคะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรค่ะ